สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอนก็จะมาแนะนำนะคะใครที่มีปากลอกแบบนี้ แต่ว่าไม่มีเวลาในการขัดปากอยากทาลิปสวยในเวลาฉับพลันนะคะ อุปกรณ์ก็ไม่มากนะคะ เราก็ต้องการสำลีนะคะ แล้วก็น้ำอุ่นนะคะ เราก็เอาสำลีนี่นะคะ ไปชุบกับน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ขัดแบบนี้เลยค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ เดี๋ยวปากที่มันเป็นขุยๆเนี่ยมันจะลอกออกมาง่ายมากๆนะคะ ส่วนใครนะคะที่ไม่มีสำลีนะคะ เราสามารถใช้เป็นผ้าขนหนูก็ได้นะคะ ก็ work เช่นเดียวกันนะคะ นี่นะคะก็เริ่มออกมาแล้วนะคะ ขัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ บอกเลยว่าออกง่ายมากแล้วปากก็จะนิ่มแล้วก็จะ smooth มากเลยนะคะ ทาลิปนี่สวยมากๆนะคะ จากนั้นนะคะก็ซับให้แห้งได้เลยจ้า แล้วก็เตรียมตัวนะคะ ไปลงลิปมันลิปบำรุงต่างๆได้เลย ลิปบำรุงนะคะ แอนอยากแนะนำให้ใช้ชนิดที่เป็นเจลหรือว่าเป็นเนื้อบางเบานะคะ เพราะว่ามันจะช่วยบำรุงล้ำลึกมากกว่าที่เป็นลิปบาล์มที่เป็นเนื้อแข็งๆนะคะ จากประสบการณ์ที่เคยใช้มานะ ดูนะคะ สังเกตดูได้ว่าปากดูมีสุขภาพดีนะคะ แล้วก็เรียบเนียนนุ่มมากๆเลยนะคะ นี่ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะคะ แอนหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย